แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ค่ะ เห็นบ่ค่ะเดือดปุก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 อยู่นี่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟืองค่ะ นี่ค่ะ เห็ดฟางค่ะ เห็นบ่คะเดือดปุกปุก ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักอีตู ผักคุณตู้ ผักขาค่ะ บ่ใส่น้ำหลายเนาะค่ะเนาะแตงอวดตัวอวดตัวอวดตัว ทุบเอาเด้อค่ะ แกงหน่อไม้ทุบเอาค่ะ บ่ค่ะหน้าตาน่าทานบ่จ้ะ แกงอีสานโดยตรงค่ะ อีสานค่ะค่ะค่ะ หอมหอมค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เท่านี้ล่ะค่ะ